ตำรวจเขาปล่อยตัว หลังจากปล่อยตัวเสร็จปุ๊บก็คือไม่มีการกลับมาที่ห้องของตัวตัวเองเลยนะ ไม่กลับมาที่ห้องของตัวเองเลย แต่ตอนนี้เดี๋ยวพี่จะดูห้องไอ้ที่เราบอกอะหนึ่ง C C อะไรห้าศูนย์แปดห้าศูนย์อะไร
จำได้ว่าห้าศูนย์สามอย่างเดียว
เป็น นะ
ที่ที่
อะไรนะ
มันมันกล้องตัวเดียวกัน
หนึ่งสองห้าศูนย์
มันกล้องมันกล้องลายเดียวกัน
ออนไลน์เดียวกันก็จะเห็นหมด โอเคงั้นเดี๋ยว C หนึ่งห้าศูนย์อะไรนะเดี๋ยวไล่ดู นะ
พี่การเมื่อกี้เมื่อกี้ไปดูกล้องมาเป็นเป็นยังไงบ้างครับ
ก็อ่าตั้งแต่ที่ตำรวจเอาตัวไปเมื่อวาน แล้วก็ปล่อยตัวมาตำรวจเนี่ยเอาตัวไปตอนประมาณสองทุ่มอยู่ที่สภ.คลองหลวงนะแล้วก็ไล่ตั้งแต่สองทุ่มเมื่อวานเลย ดูก็คือไม่มีการกลับมาเลยหลังจากที่ตำรวจปล่อยตัว นะก็เดี๋ยวจะดูต่อว่ากลับมาไปอยู่ห้องเพื่อนไหมหรือกลับไปที่บ้านของเขาเลย กลับไปที่บ้านก็คือกลับไปอยู่กับครอบครัวกลับไปอะไรอย่างนี้เลยนะครับแต่ตอนนี้ก็คือเราทำทั้งสองด้านก็คือให้ประสานทางครอบครัวของฝั่งไอ้ไอ้คนเนี้ย นะให้ประสานไปด้วยว่าสรุปอะลูกไปอยู่บ้านเปล่าจะได้รู้นะเราจะเอายืนยันให้ นะ
โอเคครับ
ไม่ใช่พี่เฮเฉย
เฉยสามรอบแล้ว
สามรอบแล้ว